ท่านอาจารย์ครับ ธาตุทั้งหมดต่างคนต่างไม่ถึงจะสลายลงก็ไม่ปนต่างคนต่างอยู่เป็นธาตุของใครของมันใช่ไหมคะปนไหมคะไม่ปน
ธรรมธาตุเนี่ย
ค่ะ
ธรรมธาตุ
อันนั้นที่เป็นธรรมธาตุแต่ธรรมดาของคนปกติไม่ปน
ไม่ปน
ธาตุสี่ปนไหมคะไม่ปน
หมายความหมายว่าไงปนไม่ปน
คือหมายว่า เมื่อเรา ดับขันธ์แล้วเนี่ยธาตุก็สลายลงไปเนี่ยจะเป็นต่างธาตุดินก็คือธาตุดินปนไหมปน
ปน ปน ปนธาตุดินก็ไปเป็นดิน น้ำก็เป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ
ของแต่ละคนก็ไป
แยกกันของแต่ละ
แยกกันแต่มันก็เป็นคืนสู่สภาพเดิมใช่
แยกกัน กลับไป
นอกจากธาตุของพระอรหันต์ก็อัศจรรย์ก็แปลกแตกต่างกันคือทำเป็นธรรมธาตุซึ่งเป็นพระธาตุก็แปลกธาตุดินในธาตุน้ำก็เปลี่ยนเป็นพระธาตุ แค่นั้นเพราะธาตุของปุถุชนธรรมดาก็รวมคืนอยู่สู่สภาพเดิม ในแผ่นดินนี้ มันก็ปะปนกันไป
ตรงนั้นของเธอตรงนี้ของฉัน
ไม่ใช่หมายความว่า
ก็รวมเป็น
ที่ถามว่ารวมไหม
ถ้ารวมไง
รวมไหม
ดินก็เป็นดินน้ำก็เป็นน้ำลมก็เป็นลมไฟก็เป็นไฟ
ค่ะคน
ลมก็ยืมเข้ามาไงคนเนี่ยหายใจก็หายใจร่วมกันเนี่ยเหมือนว่าหายใจเราต่างคนหายใจเนี่ยถ้าลมเดินในร่างกายเนี่ยอันนี้ของเราสมมุตินะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ใช้ร่วมกันใช้อากาศร่วมกันเนี่ย เวลาหมดลมแล้วอากาศก็อยู่สภาพเดิมก็คืออยู่
เป็นเนื้อ
กลับไปคือ
ในอากาศธาตุนี่แหละ
เดียวกัน
ธรรมชาติ
ใช่
กลับไป ส่วนธาตุรู้นะคะ
ถ้ารู้ก็เป็นส่วน
ของใครของมัน
ของกายมันใช่
แล้วทำไมเกศาธาตุของพระอริยบุคคลถึงรวมกันเป็นก้อนแต่ของปุถุชนก็ปลิวไปตามลม
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> มันก็ไม่รู้จะตอบยังไง มันก็เป็นงั้นมันก็แตกต่างจากคนทั่วไปไง เพราะว่า ใจท่านแตกต่างแล้วธาตุก็เลยแตกต่าง ธาตุก็เลยแตกต่างคือจากปุถุชนก็เปลี่ยนเป็นอริยบุคคลขึ้นมา
แล้วทำไมพญานาคกับพญาครุฑนี่ถึงเป็นคู่อริกันมาคะ
ก็แปลกดีก็เหมือนงูกับเขียดเนี่ยนะกับกบเนี่ยก็
มันมีผสมมาเหตุไหมคะ
ไม่มาก็ไม่ได้ศึกษานะมันก็มีผสมพิเศษมาตั้งแต่ก่อนพระเจ้าเลย
ค่ะ
มันมีมานานแล้ว นาคกับครุฑเหมือนว่า ครุฑนี่ก็เหมือนว่ามันเป็นเหมือนเหยี่ยวเงี้ย ก็กินงูเงี้ยใช่อันนี้พอเป็นฝ่ายที่เป็นกึ่งทิพย์หน่อยก็เลยว่าแต่ก็เป็นอริกันมาใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องห้ำหั่นกันตลอดเป็นเหมือนว่าเป็นนิมิตแค่นั้น แต่ไม่ใช่ว่า ก็จะต้อง ทำร้ายกันตลอดไม่ ที่ต่างคนต่างอยู่นอกจาก ที่เป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องก็เหมือนว่าอาฆาตจองร้ายเป็นศัตรูมาตลอด ทำไมสนใจหน้าของพุทธ
อ้าวเห็นรูปค่ะ
เคยได้ยินค่ะ
รู้
<laughs> เห็นรูปค่ะ
แต่เคยได้ยินส่วนใหญ่จะเคยได้ยิน หน้าเกี่ยวกับพุทธศาสนาแต่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องครุฑกับพระพุทธศาสนาเลย
ก็มีน้อยแต่ถ้าคนศึกษาเนี่ยว่ามีแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ศึกษา
มีเรื่องเรื่อง
ถ้าคนชอบอ่านชอบศึกษา ก็จะเจอ
โดยสภาพพุทธนาคอันใดสูงกว่ากัน
ก็ถ้าพูดถึง นั้นก็
นาค
จริงๆแล้วก็นาคแต่ว่าให้ความที่ว่าดุร้ายในพุทธ ดุร้ายก็จะรังแกนาค รังแกได้รังแกนาค เพราะว่าเขา มีจะงอยมันแพ้ทางกัน มันแพ้ทางกัน หาความสงบในใจให้ได้นะ ไปสถานที่ต่างๆก็มีความสงบ ถ้าไปตามวัดตามสำนักเนี่ยบางทีไกลจากชุมชนไกลจากความวุ่นวายเนี่ยก็มีความสงบอยู่ เนี่ย บ้านเราก็ทำบ้านให้สงบ นะทำใจให้สงบขึ้นมา ด้วยการบำเพ็ญสมาธิฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบทีนี้คนส่วนมากบางที มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน จึงจะคิดหาทางที่ว่าทำไงให้ใจสงบมันลำบาก เนี่ยถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ก่อนในขณะที่เรามีสุขภาพดีๆเนี่ย ถึงเวลาคับขันเราก็สามารถที่จะควบคุม มีสติควบคุมใจได้ นะด้วยการทำสมาธิหรือการพิจารณาร่างกายนี่ก็ จะทำได้ว่าฝึกซ้อมไว้ก่อน ถ้าไม่ฝึกซ้อมถึงคราวคับขันแล้วก็ คนไปบอกก็ทำยากนะ เนี่ยมันมีทุกเวทนาทางกายทางใจ มันก็ทำยากนี่เราฝึกซ้อมไว้ก่อนถึงเวลาคับขันแล้วว่าตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ทำสติทำสมาธิภาวนาได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ตนเป็นที่พึ่งของตน ทำบุญแล้วก็ต้องรักษาศีล รักษาศีลห้ากัน ให้เป็นปกตินะ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า รักษาศีลห้าเป็นปกติ แล้วฝึกหัด พัฒนาจิตใจด้วยการทำสมาธิ เมื่อใจสงบก็สติปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ย มาพิจารณาละความโลภละความโกรธ ละความทุกข์ออกจากใจเรา ถ้าใจว่างจากลมก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใคร่ครวญ ค้นคว้าหาความจริง ว่าร่างกายนี้กับใจนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือไม่ สติปัญญาซึ่งพิจารณาร่างกายเนี่ย จะพิจารณาผมกระดูก หนังหรือส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเนี่ย ให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยง ถ้าใจเห็นมันก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ต้องหมั่นพิจารณา ถ้าไม่พิจารณาเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ทุกข์ความชราเบียดเบียนก็ทุกข์ ร่างกายจะเสื่อมจะแตกสลายก็ทุกข์เนี่ย พิจารณาอย่าประมาท ถ้า ในเวลาในอิริยาบถทั่วไปจะยืนเดินนั่ง หรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีสติ อยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆถ้าว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆก็ตั้งสติดูที่ใจเรา ดูที่ใจเราว่าใจเราคิดดีคิดไม่ดี คิดไม่ดีก็รู้จักใช้ปัญญาแยกแยะ ละความคิดที่ไม่ดีไปจากใจเรา มีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีปัญญาที่จะกลั่นกรองอารมณ์กิเลสออกไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต ทำใจให้ว่างจากอารมณ์เสมอทำใจให้เป็นกลางอยู่เสมอ ทำใจให้เป็นอุเบกขา เพราะว่าใจมันจะกระเพื่อมมีความพอใจมีความไม่พอใจ หรือความเฉยเนี่ยถ้าเราไป จับอารมณ์มันนั้นมันจะทุกข์เนี่ยท่านจึงให้มองเห็นอารมณ์มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นดับไป เนี่ยถ้าเห็นความไม่เที่ยงก็ปล่อยวาง ปล่อยวางใจก็ว่างใจก็สงบเย็น ท่านไปจับไฟมันก็ร้อนอารมณ์เป็นไฟ ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจมันเป็นไฟ นะเอามือไปจับก็ร้อน นี้เอาจิตเอาใจเนี่ยไป จับอารมณ์มันก็ร้อน นี่ต้องปล่อย ฝึกปล่อยวาง ด้วยความมีสติมีสมาธิรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันกิเลส เห็นความเกิดดับของอารมณ์ของกิเลส ใจก็สงบเย็น นั้นต้องอดทน หาอุบายให้เกิดศรัทธา ในการกระทำความเพียรอยู่ทุกๆวันนะทุกๆขณะจิตยิ่งดี นะ มีกิจการงานอะไรก็ทำไปให้ดีที่สุด มีภาระภายในครอบครัวก็ทำให้ดีที่สุดเวลาว่างปั๊บเข้าที่ภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิฝึก สั่งสมกำลังสมาธิบารมีให้เกิดขึ้นภายในใจของเราเนี่ยทำอย่างนี้เรื่อยๆทุกๆวัน หน้าที่ของเรา นะใช้ชีวิตอยู่ทั้งโลก ทำทั้งทางโลกและทางธรรมทำควบคู่กันไป จนอินทรีย์บารมีแก่กล้าเนี่ยมันก็ศีลบารมีก็มากขึ้นสมาธิบารมีก็มากขึ้นปัญญาบารมีก็มากขึ้น นั่นจึงจะ มีสติปัญญาที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม อันนี้ทุกคนต้องสั่งสม บารมีกันเอง นะ เอายึดหลักพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ยึดหลักพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแนวทางในการประพฤติบัติ ว่าท่านดำเนินปฏิปทามาเช่นไร จึงทำให้ใจของท่านบริสุทธิ์ เราก็เหมือนกัน ก็พยายาม เดินตามรอยนั้น ก็จะพบความสุขความสงบภายในใจเรา
ท่านอาจารย์ครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดเรื่องเวทนาธรรมดาทำภาวนาอะไรเงี้ยเวทนามันเกิดก็ไม่เท่าไหร่แล้วเวลาป่วย รู้สึกเลยว่ามันยากมากเลยที่จะผ่านในอันนั้น
ก็เราต้องฝึกซ้อมไว้ในขณะที่เรามีสุขภาพดี นะ มีอาพาธมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้น ก็ทำสมาธิแล้วก็ฝึกซ้อมพิจารณา เวทนา พิจารณากายพิจารณาเวทนา ให้เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายเห็นความไม่เที่ยงของเวทนา จิตหรือใจจะได้ปล่อยวาง เนี่ยเบื้องต้นจะปล่อยวางชั่วคราวก็ตาม แต่มันก็ฝึกซ้อมไว้ที่จะปล่อยวางไปเรื่อยๆมันต้องอาศัยกำลังสติสมาธิที่จะพิจารณาเวทนาได้
ยิ่งแต่ท้องก็ซ้อมอยู่เรื่อยแต่ว่าอย่างเป็นต้นว่าเรา ป่วยกาย
ลองเปิด
ป่วย
เผื่อเสียงไม่เชื่อ
ป่วยกายจริงๆอะนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเวทนาแต่เกิดจากการนั่งหรืออะไรเงี้ยอย่างที่ปวดท้องหรือไม่สบายจริงๆบางที มันไม่ผ่านเลย อย่างที่เกิดอย่างนั้นมัน
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องใช้ขันติบารมีเข้ามาช่วย อดทน ถ้าไม่ผ่านก็อดทนทนต่อทุกเวทนานะแล้วก็พยายามแยกใจออกมา ว่าทุก เวทนาเนี่ยมันเกิดขึ้นและดับไป นะถ้ามันไม่สามารถสลัด หรือปล่อยวางเวทนาได้ก็กำหนดสมาธิกลับมาที่พุทโธ ให้ตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ยึดพุทโธไว้ มันก็ ต้องแล้วแต่อุบายในขณะนั้นที่มันจะเกิดขึ้นบางครั้งก็ใช้ปัญญาบางครั้งใช้ปัญญาไม่ได้ก็ต้องทำสมาธิตัด ทุกขเวทนาออกไปก่อน เพราะถ้าเราไม่สนใจทุกเวทนาบางทีสติสมาธิเราเกิดขึ้นปั๊บบางทีจิตเราเข้าสู่ความสงบปั๊บเวทนามันเหมือนหายไป นะมันเมื่อว่าจิตเราเข้าสู่ความสงบเหมือนเราไม่ยอมรับรู้เวทนานะ มันเป็นงั้นแต่ว่าถ้าจิตมันสงบด้วยปัญญาที่มัน ใช้สติปัญญาพิจารณาเวทนาถ้ามันเห็นปั๊บมันก็ปล่อยวางเวทนาได้ นะอาจจะเวทนาหายไปหรือจิต มันมีเวทนาอยู่แต่มันไม่ติดกัน นี่มันต้องค่อยๆฝึกซ้อมพิจารณาไปเรื่อยๆนะแม้แต่เวทนาเล็กๆน้อย
ช่วยอธิบายตรงนี้ด้วยว่ามันไม่ติดกันยังไง
ๆก็หมายถึงว่าเวทนามีอยู่แต่มันไม่ทำให้จิตหวั่นไหว รู้ว่ามีเวทนาอยู่แต่สติสมาธิหรือจิตมันทรงตัวอยู่เวทนาก็มีอยู่ นะ มันเลยเหมือนไม่ติดกันเหมือนน้ำกับน้ำมันไม่ติดกันมันอยู่ด้วยกัน จิตกับเวทนาอยู่ด้วยกันแต่ไม่ติดกันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะก็แบบนั้น นะแต่ว่าถ้า มันพิจารณาเห็นด้วยปัญญาละเอียดปั๊บมันสงบละเอียดไปปั๊บบางทีจิตมันสงบลึกไปอะเวทนาก็มันหายไปเลย เพราะว่าจิตมันไม่รับรู้เวทนา นะแต่ว่าถ้าเรามีเวทนาเนี่ยเวลาเราสติปัญญาพิจารณาเวทนาปั๊บมันปล่อยวางเวทนา นะแต่ปล่อยวางไม่ละเอียดนะ จิตมันอยู่เวทนานั่นแหละแต่จิตไม่ยึดเวทนา เห็นเวทนาอยู่มีอยู่ นะแต่มันมีอยู่แต่ไม่ติดกัน แต่ว่าถ้าบางทีเข้าสมาธิไปเลยด้วยปัญญาที่พิจารณาแล้วเข้าสมาธิไปเลยปั๊บเวทนามันก็หายไปเลย
คืออย่างนี้ท่านอาจารย์คะเวลาบางทีอย่างเงี้ย มันเจ็บปวดเราก็พยายามคิดคืออันนี้เป็นเกิดจากความคิด
อืม
คืออันก็รู้ว่านี่เป็นการเราคิดคนปรุงแต่งขึ้นมาว่า มันเป็นคนละส่วนเราคิดอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วความเจ็บไข้เนี่ยมันแรงกว่าคิดไม่ออกแต่ถ้าเผื่อเรา เข้าสมาธิเนี่ยมันจะเหมือนกับอย่างที่ท่านอาจารย์ว่ามันจะห่างออกไปแต่ตรงนี้มันระหว่างที่มันต่อสู้เพราะมันยังเป็นความคิดอยู่กับการที่มัน
อืม
ถอนจริงๆเนี่ยมัน ตรงนี้ค่ะไม่ได้
ก็เพิ่งมาฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะบางที มัน เห็นขึ้นมาในจิตของเรามันก็จะปล่อยวางได้ มันต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆมีเวทนาก็เหมือนเป็นอาจารย์เราสอนใจเรา แล้วก็เข้าไปเผชิญหน้าเวทนาและพิจารณา นี่ถ้ากำลังของสติสมาธิปัญญาไม่พอแล้วก็หลบเข้าสมาธิ ทับจิตเหมือนเรายกทัพไปเนี่ยเจอข้าศึกมันโอ้ข้าศึกมันมากเลย คิดว่าสู้ไม่ไหวก็หลบไปต้องสมกำลังก่อนแต่ว่าถ้าคิดว่าลองกำลังดูก่อนก็เข้าไปโจมตีไปตะลุมบอลก่อนเนี่ย ว่าสามารถต่อสู้ได้ไหม ถ้าต่อสู้ไม่ได้ก็ถอยมาตั้งหลักใหม่ อันนี้เหมือนกันบางทีถ้าต่อสู้ได้บางทีก็ผ่านเวทนาได้ มันเพิ่งว่าต้องสร้างบารมีแต่สิ่งแต่อย่างการต่อสู้นี้ก็ต้องมีขันติความอดทน มีความเพียรที่จะต่อสู้เขา ค่อยๆสั่งสมบารมีขึ้น เพิ่งว่า ก่อนที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก่อนจะมีทุกเวทนาบังเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องฝึกซ้อมไป เหมือนนักกีฬาทุกประเภทนะไปแข่งขันก็ต้องฝึกซ้อมก่อน ฝึกซ้อม แล้วเวลาไปแข่งขันเพิ่งจะ ทดสอบจริงๆอันนี้เหมือนกันเราฝึกซ้อมไว้ก่อนตอนที่ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดขึ้นพอถึงเวลามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจริงก็เหมือนแข่งขันแล้วตอนนี้ไปต่อสู้เราจะชนะหรือแพ้ตอนนั้นก็รู้เอาแพ้ก็มาฝึกใหม่ เนี่ย มันจะผ่านเวทนาได้ไหมเหมือนว่าผู้ต่อสู้ผ่านได้ไหม ว่าปกติเราก็ฝึกซ้อมอยู่ก่อนนี่พอถึงเวลามีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นตรงหน้าต่อสู้เหมือนนักกีฬาฝึกซ้อมไว้ก่อนพอถึงเวลาไปแข่งขันหน้าต่อสู้แพ้ก็ไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้ตัวดิ ก็มาตั้งหลักใหม่มาฝึกซ้อมใหม่
ท่านอาจารย์คะถ้าใช้ปัญญาพิจารณาธรรมอย่างเงี้ยช่วงที่เกิดเวทนาขึ้นมา การพิจารณาธรรมอันนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเวทนาเท่านั้นใช่ไหมคะถึงจะ
ใช่
เรียกว่าใช้ปัญญาพิจารณา
ใช่แต่ถ้าช่วงที่มีเวทนาแล้วพิจารณาธรรมก็เกี่ยวเวทนาเนี่ย
ถ้าบอกว่าพิจารณาเรื่องอื่นแสดงว่าคือการหลบปัญหาใช่ไหม
ใช่ใช่หลบปัญหาเลี่ยงปัญหาหลบไปชั่วคราวเลี่ยงปัญหาแค่นั้นไม่ได้แก้ให้ตรงจุด
แต่บางทีอาการทางเวทนาอย่างสมมติว่ามีอาการที่มันเกี่ยวข้องกับทางกายขึ้นมาแล้วมันทำให้เรา นั่งภาวนาไม่ได้อย่างนี้ล่ะเจ้าค่ะ
นั่งทำภาวนาไม่ได้เราก็เดินภาวนาสิ เดินไม่ได้ก็นอนภาวนา เอามันทุกท่านั่งไม่ได้ก็นอนภาวนา ตั้งสติ
อย่างสมมติว่ามีอาการไออะไร
ไอนั่งไม่สะดวกแล้วไปเดิน เดินไอก็ไม่เป็นไรเนี่ย ก็ฝึกสติทำสมาธิไปบางทีก็แบบเป็นหวัดเนี้ยไอหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ สามารถกำหนดสติได้โดย สามารถกำหนดสติไปได้ไม่ว่าจะนั่งไม่สะดวกแล้วไปเดินเดินไอบ้างแล้วก็รู้สึก เราก็ระมัดระวังเอา
เต้นถึงกัน
ทั้งที่ท่านอาจารย์อาพาธเมื่อ3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะตอนที่เป็นเยอะเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยอาการ เข้าใจว่าท่านอาจารย์ต้องรู้เหมือนกันว่านี่ปวดแต่มันไม่สะเทือนในจิต ถ้าท่านอาจารย์ทราบว่าปวด
ใช่
อันนั้นรู้ตลอดว่าเป็นอาการปวด
สมัยก่อนเมื่อ30 ปีล่วงไปแล้วนะ ใช่ไหม โชคดีที่มาคือว่าผ่านจุดจุดหนึ่ง ซึ่งว่าจิตมันไม่ติดในกาย ในระดับหนึ่งนะจิตมันยังยึดมั่นถือมั่นในกายอยู่แต่มันละได้บางส่วน มันก็เลยทำให้ จิตมันมีกำลัง เนี่ยมันก็เลยรู้จักเรื่องของเวทนา
แต่ตรงนั้นท่านอาจารย์ทราบว่า มันมีอาการปวดมันทรา
มีใช่
บใช่ไหม
ใช่แต่กำลังใจเราดีไงแต่ว่าเป็นหวัดแบบเนี้ยที่เป็นเนี่ย อันนี้ก็ฉันยา บ้างแต่ก่อนไม่ฉันยา แต่ก่อนไม่ฉันยาสมัยก่อนนะที่ว่า4 ปีแรกไม่ฉันยา เป็นหวัดก็ไม่ฉันยาก็ดูเวทนาไปพิจารณาไปมันก็ทำให้เราได้ฝึกซ้อมในการพิจารณากายพิจารณาเวทนามันอยู่ด้วยกันบางทีเราอยากจะพิจารณากายก่อนก็พิจารณาแล้วพิจารณาเวทนา มันก็อยู่ด้วยกันนะมันก็สบายสบายได้ฝึกซ้อมไปตอนมีเวทนาที่มีอาพาธแต่โชคดีว่าอาพาธช่วงนั้นอาพาธเล็กๆน้อยๆแบบที่เคยกล่าวให้ฟัง ที่อาพาธมากก็มีครั้งเดียว ที่ตอนช่วงนั้นก็มีที่เหมือนว่าในโลกนี้ไม่มีอากาศแค่นั้นเองก็ทิ้งชีวิตไปเลยว่าก็แค่ตายแค่นี้ คือกำลังใจเข้มแข็งไงตายก็ช่างมันคือไม่กินยา ตายก็ตายคือกำลังจิตมันเข้มแข็งไง มันก็เลยไม่กลัว แต่ว่ายังว่าตอนนั้นมันกำลังจิต มันถ้าพูดถึงมันละออกได้บางส่วนแล้ว มันก็เลยมีกำลังใจเด็ดเดี่ยว นะมันโชคดีว่ามันไปละออกได้บางส่วนก่อนมันเลยกำลังใจมันเลยมันเข้มแข็งแล้ว มันไม่ห่วงกายอ่ะพูดง่ายแต่มันตึงไปข้างหนักๆเลยตึงค่อนข้างหนักที่ว่าไม่ฉันยานะ มันจะเป็นอะไรก็เป็นให้มันหายเองมันจะตายก็ช่างมันแม้แต่ถึงกับตายที่มันมาทดสอบว่า มันไม่มีลมนะไม่มีอากาศจะหายใจนะจะตายนะ จะไปโรงพยาบาลไม่ฉันยาตายก็ตายช่างมัน ไปโรงพยาบาลก็ไม่ไปฉันยาก็ไม่ฉัน มันจะตายเป็นเองมันหายเองว่าเขาไปนั่นนะ ว่าเขาไปร่างกายนะ ว่าไปเป็นเองหายเองอยากจะหายก็หายอยากจะตายก็ตายไม่ใช่ฉัน ไม่สนใจนี่คือว่ากำลังใจกำลังจิตอันนั้นมันก็มีกำลังมากนะ มันเอาแบบนี้ไม่ได้ไงแต่เราต้องฝึกไปไง แต่ตอนนี้มันพรรษาหนึ่งพรรษาสองพรรษา
ต้องฝึกไปจนถึงขั้นนี้เลยใช่ไหมคะถึงจะมีกำลัง
ใช่ใช่มันเพิ่งมีกำลังที่สนุกในการต่อสู้เวทนา นะ แต่พูดง่ายๆมันยากมันต้องผ่านก็พูดถึงว่าผ่านไปหนึ่งผ่านยากยากแล้วมันพอดีมันไปได้เร็วอ่ะไปได้เร็ว 4-5 เดือนมันก็ไปสบายแล้วนะมันก็สบายในระดับหนึ่ง ปฏิบัติมานะ4-5 เดือนปั๊บพอสบายแล้วแต่นี้ว่า มันยิ่งมันก็ตั้งใจไว้แต่แรกบอกพอดีมันโชคดีเหมือนฟุกอ่ะ มันละอะไรได้บางส่วนก็เลยสบายอันนี้มันเลยไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวอะไรทั้งที่ว่าละ ความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวาง ในกายตนมันไม่ได้โดยเด็ดขาดแต่ว่ามันมีความมั่นคงอ่ะในการปฏิบัติมันก็เลยไม่กลัวอะไร มันก็โชคดีอ่ะ ถ้าพูดถึง โชคดี
สะสมมา
ท่านอาจารย์เจ้าคะอย่างครูบาอาจารย์ท่านเวลาท่านอาพาธหนักๆท่านพิจารณาแยกจิตกับเวทนาออกจากกันเนี่ยแล้วท่านก็หายเลยไม่ต้องฉันยาไม่ต้องอะไร
ไม่
อันนั้นเป็นมาจากอะไรคะ
เป็นอัตโนมัติ
นะ
มาจากว่าท่านแยกออกไปแล้วมาถึงคราวที่เวทนาจากตรงนั้นหายไปเองหรือเป็นเพราะว่ามันถึงจุดที่มันจะหายอยู่แล้ว
บางทีหมายถึงว่าถ้าเวทนาบางทีก็บางครูบาอาจารย์บางทีท่านพิจารณากายหรือว่าพิจารณาเวทนาแล้วบางทีเวทนาก็หายไปเอง
ใช่
นะหมายถึงว่าใช้ธรรมโอสถ
อ๋อ
พิจารณากายใช้ เหมือนว่า มันเป็น ใช้แบบมันเป็นคล้ายๆว่าอะไรธรรมโอสถเนี่ยคือ ที่ท่านพิจารณาผ่านแล้วมันก็ทุกเวทนาหรือโรคภัยแต่มันหายไปได้อันมันก็แปลก มันก็เป็นแบบว่ามันไม่ทุกคน มันเฉพาะนะก็แล้วแต่ ทุกคนไม่ใช่ทุกอย่างนะแล้วแต่วาสนาบารมี บางทีท่านครูบาอาจารย์ไปอยู่ตามป่าตามเขาบำเพ็ญภาวนาไม่มียาเภสัชเนี่ยแล้วท่าน มีโรคภัยไข้เจ็บบางทีท่านพิจารณากายเข้าสู่ความสงบปั๊บออกมามันหายเลย
ใช่ใช่
อันนี้มันไม่ใช่พอดีหายนะแต่ว่าธรรมชาติที่มันฟอก
อ๋อ
ธาตุขันธ์เนี่ยมันทำให้หายจาก อาพาธนั้นได้ อันนั้นแล้วแต่วาสนาบารมี จะบางทีก็ถ้ามี อาพาธไม่มากก็อาจจะหายง่ายแต่ถ้าอาพาธหนักๆนี้บางทีก็ต้องอาศัยเภสัช เพราะความเกี่ยวข้องแต่ว่าบางทีถ้าที่สุดแล้วท่านก็ปล่อยวางตามธรรมชาติเป็นทางกายก็ดูแลรักษาไปตามหน้าที่
แต่ไม่กระทบทางจิตคือถ้ายังไม่หายก็อยู่ไปท่านก็อยู่ของท่านไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่ ใช่ จิตก็รู้อยู่จะมีไข้ก็รู้แต่ว่าไม่ทุกข์ด้วยนะมีไข้ก็รู้ จะร้อนจะหนาวก็รู้แต่ไม่ทุกข์